ยิงขวดแข่งกันเนาะ ไปยิงทึก
อยากสิคุย
เบ๊ะไม่เป็นไรยิงเนี่ย
คอย
พี่หอย
คอยยิงอ๋อเมื่อกี้เนี่ยรู้ควายได้นะ
มันอยากสิคุยอะนะ
เบ๊ะยางเข้าไปเต็กได้ดิ
ทำได้ไหมการนี่นะ โจ้ไปรับผิดชอบอ่ะเด้อ
นี่นะครับตัดง่ามมะขามเขาไว้นะครับ
มีหลักฐานบันทึก
กินโอ้ยเดี๋ยวจะบอกเข้ามาได้
ล็อกล็อกล็อก
เอาเลยแม่
ว่าเขาว่าล็อก
เอาเลยแม่
เอาลีบ่
นี่
ไอ้
ไปเลยแม่
พี่หายเลยสะ
ไปเลยแม่ไปเอา
ตัวเขานุ่มเป็นขนาดนี้ตัวเขานะ
ต้องให้ปากตามือ
เสียงลูก
ฮึ
ลูกมันลูกน้อย
มันทึกไข่มันบ่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเร็ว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 เฮ้ยถึกรถเด้อ ทางไหนวะ เดี๋ยวพี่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 โอ้ยบังมึงถ่ายกูดู
นี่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 
บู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 ใหญ่
งานนะงานถึงนะ ดูเรือไฟเบอร์เลย
ลูกขาดิ่งขึ้นไปได้
เดี๋ยวไต่ของงูมอยู่นะ
หน้าป่าย
ยิงไหม
ตานจับไปนั้น
ตานฉลาดดูฮะ เออ
อยู่งานเทิงผู้ใดเมื่อกี้ แรงขึ้นงาน
ฉลาดเลยมันแตกตุ่มเลยแล้วนะ
เอาอยู่เนี่ย
เออ
น้ำหายไปไหนละเร็วแท้
เอาแนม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 
นี่นะ
อืม ขาดเส้นตาเจ้าของกู
มีตัวเดียวตัวใหญ่บอกกันนี่นะ
ฉลาดบางนะกกนี่นะนี่ก็เก้านี่ก็กลางนี่
เนี่ยไปดู
เนี่ยได้เออฟาดเอาเลยเทิงผู้
ลูกมันแดง
เฮ้ยโอ้ลูกมันน่ะนี่ ลง
โอ้ยน้องข้ามเลยเด็กน้อย
ฮะ
อยู่ในกลางนั่นแหละ
พี่พี่พี่
ลูกลูกลูก
ลูกหลายลูกหลาย
อืมหนูคั่วเหรอ
เข้าในกลางแหละ
นี่นบเฮ้ยมาถึง ฟาด ที่ไหน พี่พี่ตานตานพี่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 ขึ้นมาพี่เลยพี่พี่ นี่นี่งานนี่ นี่นะนี่กลางตัวนี้กลางตัวนี้ อ๋อแม่เขาถือเล็กอยู่ แม่เขาหยิบ
แหนมแหนมแหนม
ปุด
เสียบ
มีลายโตอยู่ในทาง
หลาย ใช่
ฝากไว้ก่อนอันก็ได้ดอกอันนึง
ไม่มีเลยเก็บมาไว้
เฮ้ย
หนูน้อยหนูน้อย เบอร์เบอร์เบอร์เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ เสียบไปเลย
เยอะแม่
ลูกลูก
ไม่งูเขียวตกไป
เฮ้ยพี่พี่พี่ลูกปะวะ
ใช่
ฝั่งนี้แหละนี่นี่
เฮ้ยพี่พี่
ตัวใหญ่ปะวะ
โอ้ลูกมันว่ะ ปล่อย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 แม่มันตัวใหญ่นะไปไหนวะ
ก็จะเอาตัวใหญ่ให้เหลือเดี๋ยวนี้นะ
โอ้มันมาโซ่ที่บ่
เมื่อยบอ
มาเมื่อยวันใด
เมื่อยบอ
ร้อย
ได้ฮอดกบ
ไปรู้ไหมเลย
กบน้อย
ผ่านล็อกก็ได้